หลังจากที่หายไปนานนะครับสำหรับเรื่องกีต้าเวอร์ด้วยคิวต่างๆที่ไม่ค่อยลงตัวนะครับตอนนี้ครับพวกเรารวงซิลก็อยู่กับน้องนัดแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับที่เรียนนี่เหมื a, หอนนักบอนรายการอะไรทุกอย่างรายการแต่เหมือนโดนไล่ออกมาแล้ว oh, okay. <S <S นี่คือน้องนัดพูดชนะชื่อจริงนะครับชื่อนัททูวิเจนรัทรศิงห์ครับอ่าศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับอ่าเรียนวิศวะครับวิศวะด้วยเครื่องแก เอกตะหลิวเปรื่อเครื่องกลเครื่องกลนะครับโอ้โหล้วทำไมเล่นป้าเก่งขนาดนี้ฮะก็เมื่อก่อนติดเยอะแล้วก็มีไปเรียนมาด้วยครับ อ๋อเรีตั้งนอนะครับเดี๋ยวผมฝากติ๊กคนดีๆใครพี่ชูอยไม่นี้นะครับถ้ไปเรียนอะไรฝากไปเรียนด้วยเดี๋ยวทุกคนจะงงพี่ชูไปไหนคือว่าวันนี้เรานัดมารับของรางวัลนะครับแต่ว่าพี่ชูอ่ะเจ๋งมากเลยลืมเอากีตาร์โปร่งมาให้ก่อนหน้าพี่ลืมกีตาร์โปร่งก็คือลืมตู้แอมมาไว้ทีนึงก็ตู้แอมนี้ดูครับใหม่มากแล้วก็โัวกร้มีไฟด้วยสนใจมากครับเดีลองเสียงให้คนทางบ้านฟังหน่อยสิว่ามันยังไงกัน เลผ้ซักสอาดิงๆนี่้อมมครัสอาดองบอกว่าพอดีว่าน้องเขาไม่ได้ซ้อมแล้วนี่ต้าไม่ใช่ของน้องเขามันก็เลยอาจจะไม่ถนัดนิดนึงใช่แล้วด้วยความตื่นเต้นด้วยมีกล้งมีกล้องอะไรเงี้ยผมว่ามันมีหลาย หลายสาเหตุงั้นก็ต้องออกไปเฮ้ยคนไม่เดียวก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็ขอขอบคุณที่มาร่วมจอยกิจกรรมกับพวกเราแล้วก็น้าถ้ามีกิจกรรมอีกนี่ก็หวังว่าน้องก็จะมาร่วมนะามาร่วมแล้วก็ ดึงดึงเพื่อนๆอะไรเงี้ยมาเป็นจอยกันเยอะส่งลูกส่งส่งลูกสิทธิ์มาก็ได้นะเออเต็นว่าลูกสิทธ์เป็นผู้หญิงด้วยลูกสิทธ์ผู้หญิงเยอะนัดนัดคอรแทปใช่ไหมครับผมเป็นชื่อยพลงต้องดังในในโลกไซเบอร์โอ้ยยอดเยี่ยมเลยยังไงตอนนี้เดี๋ยวเราติดไว้หนึ่งอย่างเรื่องของการแจมงานในกรุงเทพเรายังไม่มีจะนัดไปต่างจังหวัดก็ลำบากนะครับก็เดี๋ยวรอให้มันมีคอนเสิร์ตในกรุงเทพเราจะไปต่อไปยังไงตอนนี้ฝากไปซ้อมทั้งเพลงมาเลยได้นะครับถ้ายังไง นี่ว่างๆซ้อมท่านโชว์มันเลก็ได้เฮ้ยมือกีตารู้สึกนั่งนั่ร้อนร้อนอเล่าฝากบอกหน่อยครับว่ามาร่วมกิจกรรมนี้แล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็ถ้ามีกิจกรรมหน้านะครับก็ฝากเพื่อนๆมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆถึงจะเราจะไม่ได้รางวัลแต่ว่าถ้าเราได้ร่วมสนุกก็เหมือนเรากล้าแสดงออกอย่างนึงขอให้มาร่วมสนุกกันเยอะ โอหเยี่ยมมากครับคุณครับไอ้นนี้ขอบคุณน้องนัทมากครับขอบบคคุณรัเอาไปเลยเอาไปเลยเดี๋ยวมาอีกตัวหนึ่งเอาไปเลยและในที่รอมานานครับกีตาร์โปร่งได้มาถึงแล้วนะครับเชิญครับพี่ชูผมพี่แกะสดๆเลยครับถือมาให้โอ้โหนี่ครับผมเป็นของรางวัลให้ให้กีตาร์ให้ทำไมหละนี่คือว่าจะไม่รู้ไงครับผมนี่เป็นของรางวัลครับผมสำหรับ ผู้ที่รับสนุกแล้วก็ถูกใจพวกเราสีกคนครับขอบคุณครับเยี่ยมเลยเยี่ยมมากครับผมใครสนใจเสียงเขาได้อยู่นะคือเสียงถูกใจไหมครับชอบมากเลยครับก็คือผมว่าในในในราคานี้กับเสียงกีตาร์แบบนี้ผมว่าถือว่าคุ้มค่าครับคุ้มค่าครับถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่ร้านสาวเบลขอบคุณน้องนั้นมากครับขอบคุณครับดีครับดีครับ